วันนี้มาเจอโค้ชเป็นยังไง
ตอนแรกที่ตอนเมื่อก่อนที่เจอแต่ว่าไม่ได้แบบเออมาสัมผัสใกล้ชิดแบบนี้
เออเขาเป็นยังไงก่อนเจอ
ปกคือปกติโฟร์ทน่ารักอยู่แล้วโฟร์ทแบบเวลาเจออย่างเงี้ยก็จะเข้ามาทักตลอดเลยทักเฮียด้วยใช่ครับก็แต่ครั้งเนี้ยได้มาขึ้นเวทีเดียวกันรู้สึกว่า <laughs> น้องแบบ
แสบไหมแสบไหมแสบไหม
<laughs> ทำไมเป็นอย่างที่เราคิดมั้ย
เป็นอย่างที่คิดไหมก็ ซนกว่าที่คิดเยอะเลย
ยังไงยังไงที่ว่าซน
เป็นคนขี้แกล้ง แต่ว่าเราชอบครับเราชอบเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นคนดื้อเหมือนกัน <laughs> เหมือนได้มาเจอเพื่อนน่ะแต่ว่าถึงแม้ผม อายุ
อ่า
ปกติผมคิดว่าผมเด็กแล้ว
เออ
อ๋อโดยปกติ
<laughs> ปกติผมจะเด็กเป็นคนที่แบบเด็กกว่าคนที่ร่วมงานด้วยซะส่วนใหญ่ครับแต่ว่าพอมาครั้งนี้รู้สึกว่าแก่ไปเลยเพราะว่าเราแก่กว่าโฟร์ตั้งสามปี
เออ
อ่ะอย่างพอมาเจอเราปวดหัวมั้ยความซนของโฟร์
ไม่ปวดหัวครับชอบเพราะคิดว่าเวลาเหมือนมองตัวเอง
อ่านั่นแหละที่จะถามพอดีเลย
เวลาตัวเองอยู่กับคนอื่นเวลาผมอยู่กับพี่ๆคนอื่นผมก็ เหมือนโฟร์เวลาอยู่กับผมแหละผมก็ เป็นอย่างนี้แหละ
รู้สึกรู้สึกหนักใจแทนพี่คนอื่นไหมที่ตอนอยู่กับเรา
มันได้สัมผัสแล้วไงว่า
เป็นไงจริง
<laughs> แต่ผมอาจจะซนน้อยกว่าน้องโฟร์นิดนึง
เออเออเรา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 
นิดนิดยังไงนิดยังไง
เราเราเลยเหรอ
<laughs> นิด
เราเราบอกเลยเหรอว่าเราน้อยกว่า
น้อยกว่านิดนึงโฟร์ซนมากเลย
อันนี้คือนุนิว คิดเอง
หรือว่าหรือหรือว่านี่นุนิวเรียบร้อยเพื่อที่จะกลบภาพว่าเราไม่ได้ซน
ทำดูไม่ถูกอ่ะ <laughs> คือแบบ <laughs> แต่แบบ ไม่รู้สิแบบร่วมงานจริงๆจังๆกันครั้งแรกเงี้ยแล้ว มันก็เขินๆหน้า
อ่า
ทำตัวไม่ถูกนิดนึงแบบบางทีอาจจะอันเนี้ยเราก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่น้องคือ
อ๋อ
อ๋อ
แต่น้องคือพุ่งเข้ามาเลย
อ๋อ
รู้สึกว่าโฟร์อะช่วยละลายพฤติกรรมนุนิวครับวันนี้
อ๋อก็คือเราจะไม่กล้าแบบว่าไปกลัวแบบว่านู่นนี่นั่น
ใช่ยังเขินอยู่เก่งๆอยู่นิดนึงแต่น้องคือ
คือเจอคราวแล้วถ้าเจอคราวหน้าล่ะ
เจอคราวหน้าก็ไม่เก่งแล้วครับ
เออเป็นที่เป็น
เพราะเรารู้แล้วว่าน้อง friendly มาก นิสัยดีมากด้วยเจอเมื่อไหร่ก็ทักเลยครับ
อ่ะวันนั้น ขอถามนิดนึง มันมีซีนบนเวที คอนเสิร์ตที่ว่าเกิดอุบิเหตุกับพี่ซีนิดนึง
เอ๊ะ หืม
ซีเกิดอะไร
อ๋อ
แล้วนุ้นนิวรู้ก่อนเหรอหรือเห็น
<laughs> เออผมไม่เห็นครับมีคนบอก แฟนคลับที่นั่งอยู่ข้างล่าง
เออ
ผมยืนอยู่กับเฮียมองลงไปตรงนี้แฟนคลับบอก
อะไรเดี๋ยวเราใส่ปากไปตรงพี่ดิลูก
อะไรนะอะไรนะ
ใช่ไหมลูกอ๋อ
อ๋อเหรอ
อย่างนี้
เออ
ใช่แล้วผมก็เลยลงไปมอง
นุนิวมองก่อนด้วยเหรอ
มองครับว่าจริงหรือเปล่า
อ่าเป็นไงภาพ อ่าภาพนั้นเป็นยังไงภาพนั้นเป็นยังไง
<laughs> ก็ ไม่รู้จริง
อ่า
เออ
แล้วยังไงแล้วไงต่อ
<laughs> ซีไม่รู้จริงก็เลยหันไปสะกิดเฮียบอกหันไปพลิกพลิกตัวเฮียกลับมาให้หันหลังให้แล้วก็บอก
เออ
เฮียซิปไม่รูด แฟนคลับบอกว่าซิปไม่รูด <laughs> เฮียก็ก้มลงไปดูใช่ไม่รูดจริง
เออ
แต่เขาก็ไม่รูดเหมือนเดิม
เออ
รูดสิครับ <laughs> รูด
แต่เหมือนเหตุการณ์นี้กับพี่ซีเกิดบ่อยเหมือนกันนะคะ
<laughs> รูดแหละ
ไม่ใช่ครั้งแรก
คือปกติอืมไม่แต่ปกไม่ได้บ่อยมากครับอาจจะมีบ้างใช่แต่ว่าครั้งนี้แบบ
อ่า
มันอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเลยนะ
เห็นกันในมันอยู่บนอิมแพค
<laughs> มันอยู่บน Impact Arena เมืองทองธานีที่มีคนดูเป็นหมื่น
เออ เออ
แต่ว่าเฮียไม่เขินหรอก
เออ
อาจจะอาจจะเขินอาจจะกลบเกลื่อนครับ
เออจริงๆพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้เรามีวิธียังไงบ้างที่จะรู้สึกว่าให้มันดูเนียนๆให้จับได้เหมือนคราวที่ผ่านมา
อันแล้ว
เนียนๆหรอคือถ้าเป็นผมมาผมก็จะหันมาแล้วก็ลูดปุ๊บแล้วหันกลับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่พูดถึง
อ่า
แต่เฮียขยี้ตัวเอง
ว่า
ขยี้บอกอ๋อเมื่อกี้หนูบอก เฮียพูดว่าอ๋อเมื่อกี้หนูบอกว่าซิปไม่รูด พูดออกมาเลยทุกคนก็เลยรู้หมดเลยครับจากตอนแรกที่จะไม่รู้
แล้วคือแบบพอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนเขาไปไหนคนก็จะแบบ ทุกคนก็จะจับจ้องไม่ใช่ทุกคนก็จะจับจ้อง
ไม่ ไม่ให้ไม่ให้รูดเหรอ
จะ <laughs>
เขาว่า ว่าเออกางเกงเขายังไง
เอ่ม ปกติเฮียก็ค่อนข้างเป๊ะนะเรื่องเสื้อผ้าเป๊ะที่สุดแล้วเป๊ะกว่าผมเยอะแบบคอยดูไม่ได้ดูแค่ของตัวเองดูให้ผมด้วยแบบเวลาอะไรไม่เรียบร้อยก็จะมาคอยมาจับให้แต่ไม่รู้วันนั้นทำไม อาจจะรีบละมั้งรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างหลังแล้วก็
เฮ้ย
รีบวิ่งขึ้นมามั้งครับก็เลยไม่ได้รู้
เขาตั้งใจหรือเปล่า
ไม่โอ้โห
เราอยากจะให้บัตรเจ็ด
ตั้งใจไม่รูดซิปบน Impact เลยเหรอครับ
เป็นตำนานนะ
เป็นตำนานนะเห็นปะ
นอกนอกจากโซเอาแล้วนี่เป็นตำนานอีก
เออตำนานบทใหม่
ถ้าเป็นผมน่าจะไม่อยากมีตำนานแบบนี้นะครับ <laughs> อย่ามีเลยตำนานแบบนี้
จริงๆเขาเขินมะเวลา
ผมว่าเขินแหละแต่กบเกลื่อนก็พูดขยี้ตัวเองไปเลยกบเกลื่อน
เออ
ว่าเออลืมรูดซิป
เวลาที่เฮียเขินนุนิวจะจับจับทางได้ไหมว่าเออแบบเนี้ยเขาเขิน
ผมว่าเป็นใครใครก็เขินลืมรูดซิปต่อหน้าคนหลายพันนับหมื่นอย่างเงี้ยใช่ ก็
แต่เขาดูไม่มีปฏิกิริยานะเขาดูชิลนะ
เก็บไงครับเก็บไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราเขินเหมือนเวลาเราล้มอย่างเงี้ยล้มกลางห้างอ่ะ จริงๆเจ็บแต่อายมากกว่าแต่ก็ทำเป็นแบบเฉยๆก็แค่ล้มไม่มีอะไรแต่ใน
อ้าวหรือว่าเขาอาจจะแบบว่าเออเต็มใจหรือเปล่า
เต็มใจล้มเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อเต็มเต็มใจไม่รูดซิปเหรอ
เออ เออ
อ่ะ
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันเวลาเขาเขินเราจับผิดได้ไหมว่าเนี่ยเฮียเขินเพราะปกติเฮียเขาจะพูดทีเล่นทีจริง
จับได้ไหมหรอผมว่าผมดูออกนะ ก็จะมีบางอย่างที่แบบผิดปกติไปอาจจะแบบ ในตาดูมีอะไรสักอย่าง เวลาเขิน
เออคืออาจจะบางคนเขินเขาแบบหูแดงหน้าแดงอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่ซีเวลาเขิน
อันนี้เอาติดตลกครับ
อ๋อเหรอ
ที่ตลกเลยใช่
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ติดตลกอยู่นะ
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ไปกินอะไรมาเขาตลกขึ้นทุกวันเลย
หรือว่าเขาติดเรา
ผมไม่ได้เป็นคนตลกฮะ
อู้ย้อนดูคลิปก่อน หนูย้อนดูคลิปเออหนูเป็นคนอะไร
ผมเป็นคน
สวย
<laughs> เป็นคนผิวดี
เออไปกันเลยไปกันเลย
จะฝากผลิตภัณฑ์อีกแล้วเหรอ
เพราะว่าใช้เซราวี
เออ
อ่ะเราเป็นคนอะไรพี่เราพี่ตีเป็นคนตลกเราเป็นคนอะไร
<laughs> เป็นคนเอ่อ มาดูมั่นใจไปไหมอะครับ
เฮ้ยโดยปกติ
แกแกแกพูดมาก่อนแกพูดมาก่อนเดี๋ยวพี่ว่า
เราเป็นคนสวย
ก็มันเรื่องจริงหลักฐานมันอยู่ที่หน้า
เออเห็นป่ะเนี่ย
เราเป็นคนน่ารักด้วย
เออใครก็เถียงไม่ได้
เราเป็นเราหล่อได้ด้วย
เออ
ระหว่างหล่อกับสวยเราชอบแบบไหน
ชอบทั้งคู่เลยครับ
อ่า
เพราะ
อ่ะไม่ไม่งั้นทำหน้าหล่อที่ดูก่อน
อยากเป็นเฮียนิวอ่ะเฮียนิวอ่ะเฮียนิวอ่ะ
แป๊บนึงนะกล้องกำลังจับจ้องอยู่ หน้าหล่อ หนูนิวเราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้อ่ะหน้าหล่อพร้อม
เร็ว อ่ะอ่ะ อ่ะเป็นเฮียนิวเร็ว
อ่าหล่ออ่า
อ๋อ
อ่าอ่าหล่อหล่อเอออ่ะสวย
โชว์สันสวยเหรอครับ
อ่า ทำไมมันทำไมมัน
อันนี้มันมาน่ารักอ่ะ
acting มันต่างอะไรอย่างเงี้ยนะมันดูแบบ
<laughs> สวิตช์ครับ
จริงๆเวลาคนมาถามเคล็ดลับเราจะตอบว่าอะไรอ่ะ
หล่อ อะไรนะครับ
เวลาคนมาถามเคล็ดลับเราอ่ะแบบว่า
เคล็ดลับอะไรอะครับ
อยากอยากน่ารักอยากผิวดีอย่างเรานอกจาก CeraVe แล้วมันมีอย่างอื่นไหม
ถ้านอกจาก CeraVe แล้ว
อุ้ยได้ยินเหรอลูกขอโทษ ยังไงมันมีเคล็ดลับยังไงบ้างเพราะว่านุนิวทำงานหนักหลายคนเป็นห่วงสุขภาพก็แบบว่าเรามีวิธีดูแลไงให้ให้เป็นให้ดู fresh ตลอดเวลา
ถ้านอกจาก CeraVe แล้ว ดูแล
เดี๋ยว
ยังไง
จ้า
<laughs> ก็เออ ผมกินน้ำเยอะ
อ่า
ผมกินน้ำช่วยจริงๆนะครับอยากจะบอกทุกคนว่ากินน้ำเถอะพกกระติกออกมากินข้างนอกบ้างแต่ว่านอกเหนือจากกินน้ำผมว่านอกเหนือจาก CeraVe กับกินน้ำผมว่า
เอาให้ดีนะไม่ได้กิน CeraVe นะ
<laughs> มันอาจจะเป็นบุญของผมแหละครับ
อ่ายังไงอ่ะยังไงอ่ะ
เป็นเรื่องบุญเก่า
อ่าบุญกามา
บุญเก่า
บุญเก่าอ่า
อืม
ชาติ
ความรักเหรอครับ
เออความรักมันช่วยมั้ยมันช่วยมั้ย
อ่ะแต่เขาบอกว่าความรักทำให้เราดูเด็กลงไปนิดนึงนะ
เออแต่เขาบอกว่าถ้าถ้า ถ้ามีแฟนแก่จะแบบเป็นอมตะ
แฟนแก่
มี <laughs> มีแฟนแก่ไปนะ
โอ้ดูพี่ซีกับพี่ได้ไหม
แล้วมันจะเออ
ก็อยากเป็นอมตะอยู่เหมือนกันครับ
เขาว่าเป็นอมตะเขากินเด็ก
อ้าว
หมายถึงไง
อ้าว เมื่อกี้บอกว่ามีแฟนแก่เป็นอมตะ
ใช่ไง
เอาไปได้ทั้งคู่เลยเหรอ
เขาเป็นอมตะไหมล่ะ
ไม่รอดนะ
เขาเป็นแวมไพร์ โอ้ยผมไปไม่ถูกแล้วอ่ะ
หนูนิวหนูหนูอย่าอย่าทำลายฉายาเออหนูอย่าอย่า
ไม่ปกติหนูไม่เคยตายไหมนะลูก หนูจะมาตายตรงลานพักไม่ได้นะลูก
ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นตำนานเหมือนกัน
<laughs> มาเลยครับยิงมาเลยสู้
เอา
เพราะวันนี้ฮาโลวีนด้วย
เอาก็เมื่อกี้ไงว่าพี่พี่ซีเขาเป็นอมตะหรือเปล่า
เฮียเป็นอมตะไหม
ไม่งั้นพี่ถามนุ่นนุ่นเคยถามพี่ซีไหมว่าทำไมพี่ซีไม่แก่
ไม่
เคยถามพี่ซีไหมว่าทำไมเฮียยังหน้าเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนวันนี้
ไม่เคยครับ เพราะว่าเฮียหน้าเปลี่ยน
เสียงในหัวเราว่า
<laughs> ไม่หล่อขึ้น
อ่า
โอเครอดละ
ดูโต ดูมีภูมิฐานขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวเขาจะยึดเงินเจ็ดหมื่นหนูเลยลูก
เออ ให้รอดนะให้รอดนะ
ถ้าหนูไม่ได้เขาจะยึดเงินเจ็ดหมื่น
<laughs> เขาอาจจะบินอยู่ตอนนี้ครับ
อ่าสุดท้ายแล้ววันฮาโลวีนฝากซีรีส์เจ็ดตอนรวดดูเลย
ใช่ วันฮาโลวีนพอดีเลยนะครับ เมื่อวานก็ปล่อยไปแล้ว ซีรีส์เรื่อง Zomvivor มหาลัยคลั่งนะครับ รับชมได้ทาง Netflix เจ็ด ตอนรวดเลย ตอนนี้ผมก็กำลังหาเวลาไล่ดูอยู่ เมื่อวานดูไปดูพร้อมทุกคนดูพร้อมแฟนๆไปเอ่อในในฮอลนะครับ ดูไปหนึ่ง อี พี สนุกมาก รู้สึกว่าเปิด อี พี แรกมาก็สนุกมากๆเลย มีครบรสมันมีทั้งลุ้น ทั้งน่ากลัว ทั้งตกใจ ทั้งอยู่ดีเดี๋ยวก็เศร้า แล้วก็มีตลกด้วย ใช่ รู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดู เพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าซอมบี้ไทยอาจจะทำไม่ถึงหรือเปล่า แบบหลายๆคนอาจจะเห็นความ production ความเวอร์ของซอมบี้ต่างประเทศ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ก็เวอร์ไม่แพ้กันครับ แล้วก็ เพราะดูมันดิ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ production คือเลิศ แล้วก็บท บทอันนี้คือเขียนมีที่มาที่ไป ได้รับการวิจัยจากเอ่อวิทยาศาสตร์จริงๆ
วิจัยเลย
ใช่ครับ เพราะว่าพี่ๆเขาตั้งใจทำบทกันมากๆเลย อยากจะให้ลองเปิดใจดูซอมบี้ไทยดูนะครับ เป็นซีรีส์ยักษ์ใหญ่ของค่ายดูมันดิเราเลย Zomvivor ครับ
นู่นนี่นู่น
ภาค ผมว่ามีแต่ว่าเมื่อไหร่ อาจจะมีครับ ผมว่ามีเขากำลังปูเรื่องอยู่นะ
อ่า
มะมีบางคนที่ดูจบเจ็ดตอนแล้ว เพราะว่าเมื่อวานเขาบอกกันว่าเขาจะไม่นอน ใช่ผมก็เกือบแล้ว
ก็นอน
เกือบแต่นอนดีกว่า เพราะวันนี้เราทำงานเดี๋ยวเราจะไม่มีแรง <laughs> ก็ หลายๆคนอ่ะ คือน่าจะเห็นตอนจบแล้วว่าเป็นยังไง ซึ่งมันปูไปได้เลยสู่ภาคสอง
อ๋อเตรียมไว้แล้ว
ใช่ ซึ่งผมว่ามีแน่ เพราะว่าเขากำลังทำบทกันอยู่
อืมนุ่นนี่มีวิธีแนะนำไหมให้จำ นักแสดงในเรื่องยังไงบ้างเพราะว่าเยอะ
เยอะมาก
เออ น่าจะสามหน้าไม่พออะไรชื่อนักแสดง
ไม่ผมยังจำไม่ได้เลยครับ
จำได้
เราเป็นสาวดูมันดิเราจำไม่ได้เลยเหรอ
เมื่อวะ จำไม่ได้ <laughs>
เมื่อวานจำได้ไหมที่แบบ
ที่ยืนยืนกันน่ะ
เออ
เมื่อวานก็รู้สึกว่าเพิ่งรู้ว่าอ๋อพี่คนนี้
เพิ่งรู้ด้วย
character ชื่อนี้เพิ่งรู้เมื่อวาน
เอาเหรอ เราต้องถ่ายแยกคนละ part อย่างนี้
เพราะว่าไม่ครับมันถ่ายไปเป็นปีแล้วอ่ะลืม
อ๋อใช่มันสามปีผ่านไปตั้งแต่ลูกพี่เวียยังวิ่งได้วันนี้ลูกพี่ยังวิ่งได้เลย
ถ่าย <laughs> ถ่ายจบไปปีแล้ว
เออ
ใช่แล้วก็จนลืมไปแล้วว่าเราเล่นอะไรไปบ้างแล้วก็พี่แต่ละคนเขาเล่นชื่ออะไรนะเพิ่งจะรื้อฟื้นเมื่อวานนี่แหละ
เออ
เออเหรอแต่แต่
ครับ
อ๋อ
แต่ยังจำหน้ากันได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าผ่านมาหลาย
แต่จำได้ จำหน้าได้อยู่แล้วครับก็เมื่อวาน
แสดงแสดงว่าถ้าใครมาถามว่าคนนี้ชื่ออะไรเราสามารถชี้ได้ไหมว่าน้องคนนี้คือใครในดูมันดีอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ได้เลยครับ
อ๋อเหรอ
เออประกาศแล้ว
ไปเป็น guest คอนเบิกกี้
อ๋อใช่ครับ ไปเป็น guest คอนเสิร์ตของเบกกี้ ใช่ดีใจมากเลยประกาศไปแล้วครับก็ ปลายเดือนปลายเดือนปลายเดือนพฤศจิเนาะก็หวังว่า ทุกคนจะแบบอ๋อแต่ว่าแฟนๆเราแฟนๆของเบกกี้น่ารักมากๆเลยปกติตั้งแต่ที่ผมชวนเบกกี้มาเป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงเอ่อ Baby Be My Baby Christmas ตอนนู้นแฟนๆก็แบบชอบกันเยอะแยะเลยรู้สึกว่ามันเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
หนูเคยนับไหมว่าหนูขึ้นเป็น guest กี่คอนเสิร์ตแล้วอะปีนึง
ไม่เคยนับ <laughs> เพราะก็เยอะเหมือนกันครับแต่แบบอยากจะขึ้น ผมมาอยากร่วมงานกับพี่ๆศิลปินอีกหลายคนเลยใช่เพราะว่าเหมือนเราแบบ เก็บแต้มบุญไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่อยากจะสัมผัสว่าพี่ๆเขาพี่ๆที่เก่งๆอ่ะเขาเวลาเขาอยู่บนเวทีเขาทำกันยังไงอยากจะไปสัมผัสอยากจะไปร่วมงานด้วยอยากจะรู้จักอยากจะขอเทคนิคนู่นนี่นั่นจากพี่ๆเขาครับ
แต่พี่เขาอาจจะห่วงเรื่องคิวหนูนะลูก
ก็ด้วยแหละครับคิวเราก็ยากเหมือนกัน
อ่ะก็รอดูนะคะว่าจะไปเป็นใคร
<laughs> ครับฝากเชียร์ด้วย
ขอบคุณนะคะน้องเน
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนลูก ได้ของขอห้องนี้นะคะ ขอห้องนี้นะคะ น้องนิวจ๋า จ๋า ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
จะถ่ายไงพี่เอาก่อน พี่เอาก่อน
ซอมบี้ ครับ
นิว
ครับ
นิวขยับไปพี่หน่อยครับ นิวกล้องนี้ค่ะลูก ยังไม่ได้กด ยังไม่ได้กด